ค่ะแม่ จะวันเกิดแม่แล้วอะแม่ขาดเหลืออะไรอีกไหมคะ ถ้าขาดเหลืออะไรเนี่ยแม่บอกมายนะ เดี๋ยวมายจะสั่งซื้อแล้วก็ส่งไปที่บ้าน
ไม่ต้องหรอกลูก แม่รู้ว่าหนูหาเงินก็ลำบากเหมือนกัน แม่ไม่ได้ขาดอะไรเลย
แม่คะ แต่ว่าวันเกิดของแม่เนี่ยมีแค่ปีละครั้งเองนะคะ มายไม่ได้อยู่กับแม่ด้วยอะให้มายทำเพื่อแม่บ้างนะคะ
สิ่งที่แม่อยากได้มากกว่าของขวัญก็คือ ขอให้ลูกมีความสุข แม่ก็ดีใจแล้ว
ค่ะแม่ ทุกวันนี้มายมีความสุขดีค่ะ มายเข้าใจแล้วนะคะ แม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ มายคิดถึงแม่นะ งั้นเดี๋ยวมายขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะแม่
อืมโอเคขอบใจมาก
น็อต มีอะไรหรือเปล่าลูก
เมื่อกี้เพื่อนโทรมาบอกว่าที่กรุงเทพอะครับพวกแครอทมะเขือม่วงหัวหอมเนี่ยผลผลิตดีมากเลยครับ
มันก็ดีแล้วนี่ลูก
ก็ดีแหละครับแม่แต่ติดปัญหาอยู่ที่ว่าพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขากดราคามากเลยครับ ถ้าไม่ขายเนี่ยของมันก็เสียถ้าขายไปของมันก็ไม่คุ้มทุนนะครับผมเลยเครียดอยู่ตอนเนี้ย
เออน็อต แม่ถามหน่อยสิ ตอนนี้แม่นิดแม่ยายแกน่ะอยู่กรุงเทพเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับทำไมล่ะครับ
อ๋อเปล่าหรอกแม่กำลังคิดอะไรบางอย่างในใจอ่ะเอาไว้คุยกันทีหลังแล้วกัน
ครับงั้นผมขอตัวไปลงสีข้าวก่อนนะครับ
จ้ะลูกเดินทางดีนะ
ครับ
แม่คะ มายช่วยนะคะ
ได้สิลูกถ้างั้นอ่ะมายเอาไปร่อนต่อนะแม่ขอตัวไปธุระก่อน
เออแม่คะ ว่าแต่ทำไมต้องเอาออกมาร่อนแบบนี้ด้วยล่ะคะ
มายข้าวที่มาจากโรงสีอ่ะลูกส่วนใหญ่แล้วมันจะมีพวกเศษหญ้าหรือว่าพวกหินพวกอะไรแบบนี้ไงลูกถ้าเกิดว่าพวกเราไม่ออกมาผึ่งอ่ะมันก็จะมีมอดมีแมลงไงหนูนี่ไง
อืม
อ่ะ นี่ไงมายทำแบบนี้นะลูก ถ้างั้นฝากหน่อยนะแม่ขอตัวก่อน
ได้ค่ะ ค่ะแม่ แต่ถ้ามันอยู่ในถุงของมันดีๆ แมลงมันจะเข้าไปได้ยังไงนะ
ฮัลโหลครับแม่
ฮัลโหลน็อต ตอนนี้แม่ยืมรถน้องสาวแม่ไว้แล้วนะถ้าเกิดว่าแกสีข้าวเสร็จอ่ะรีบกลับบ้านหน่อยนะลูกพอดีแม่ไม่ค่อยดีอ่ะ
แม่ แม่ไม่สบายเหรอครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรล่ะลูกนิดหน่อยเองเอาเป็นว่าแกรีบกลับบ้านนะ
ได้ครับแม่
ไม่ รับแม่หน่อยสิลูก
โหแม่คะนี่แม่ซื้ออะไรมาเยอะขนาดนี้คะเนี่ย มาค่ะมานั่งก่อนค่ะแม่ ร้อนไหมคะเนี่ย
ร้อนนิดนึงอ่ะลูก ไม้ แม่ถามอะไรหน่อยสิลูก ไม้เองมาอยู่บ้านแม่นานแล้วนะ ไม้คิดถึงบ้านหรือเปล่า
ก็ต้องคิดถึงสิคะ
ถ้าไม้คิดถึง ไม้ก็กลับไปเยี่ยมบ้านบ้างสิลูก เนี่ยเป็นของดีจากทางบ้านเราเลยนะเอาไปฝากแม่ไม้นะ
แม่จะให้มายกลับไปหาแม่มายเหรอคะ ของพวกนี้ ไม่เป็นไรก็ได้ค่ะแม่
ไม้ไม่ต้องพูดอะไรแล้วทำตามที่แม่บอกนะลูกนะ ที่ไม้คุยโทรศัพท์กับแม่น่ะ แม่แอบได้ยินนะ แล้วแม่ก็รู้สึกว่าไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงวันเกิดแม่นิดแล้วใช่ไหม แม่นิดอ่ะอุตส่าห์เลี้ยงไม้มาตั้งหลายปีนะลูก แล้วไม้เองอ่ะก็กลับบ้านไปหาแม่ปีละไม่กี่ครั้งเอง แม่นิดอ่ะเขาอุตส่าห์วางใจให้ไม้มาอยู่กับแม่นะลูก ถ้าไม้ทำแบบเนี้ย แล้วแม่นิดจะสบายใจได้ยังไง
ขอบคุณนะคะแม่
ขอบคุณทำไมเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอไมค์
มามีเรื่องในใจนิดหน่อยอะค่ะพี่น็อต
นี่น็อตอีกไม่กี่วันอ่ะก็จะถึงวันเกิดแม่นิดแล้วนะเพราะงั้นอ่ะแกต้องพาไมค์กลับไปหาแม่นิดนะ ไหนแกบอกว่าผลผลิตที่กรุงเทพมันดีไม่ใช่เหรอไม่ว่าจะเป็นแครอทมะเขือม่วงอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะแม่ก็เลยไปยืมรถน้องสาวแม่นะให้พวกแกไงพวกแกสองคนอ่ะจะได้ขับไปกรุงเทพแล้วก็ไปดูว่าอันไหนที่มันพอจะเหมาได้ช่วยๆกันไปไง
ก็ดีนะครับ ไมค์ วันเกิดแม่ไมค์ทั้งทีทำไมไมค์ไม่บอกพี่ล่ะ
ตอนนี้พี่ก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอคะ แม่คะมายขอบคุณแม่จริงๆนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม้จะขอบคุณทำไมอะลูกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะแล้วอีกอย่างของฝากเนี่ยก็เรื่องเล็กน้อยเอง แต่ว่าแม่น่ะมีบางอย่างให้ด้วยนะ นี่ลูก แม่ให้หนูนะรับไปสิ
แม่คะ มายรับเอาไว้ไม่ได้หรอกนะคะ เงินเนี้ยมายรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
รับไปเถอะไม้เชื่อแม่ แล้วไม้ก็บอกแม่นิดด้วยนะถ้าเกิดแม่มีโอกาสอ่ะเดี๋ยวแม่ไปเที่ยวหานะแล้วถ้าเกิดพวกแกสองคนไปถึงก็โทรหาแม่ด้วย อันนี้ ของฝากให้แม่นิดนะลูกนะ
แม่ดีกับมายมากจริงๆอะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ
จ้าลูก
เดี๋ยวพี่พาไปนะ แม่ครับ ตอนนี้ผมถึงบ้านแม่มายแล้วนะครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมกับมายนะครับ
จ้า ถ้างั้นน่ะ แม่ฝากความคิดถึงถึงแม่นิดด้วยนะลูกนะ แล้วก็ฝากอวยพรให้แม่นิดน่ะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะลูก
ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมบอกแม่นิดให้ครับ
จ้า
แม่คะ สวัสดีค่ะแม่
เอ้ามากันแล้วเหรอลูกเหนื่อยไหมลูกเดินทางมาตั้งไกล
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ แค่นี้เอง
สวัสดีครับแม่ น่าเสียดายนะครับ ที่แม่ผมมาไม่ไหว แม่ผมบอกว่าเขาว่าเดินทางนานๆไม่ได้ครับเขามึนหัว แต่แม่ผมฝากของฝากมาให้แม่นิดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ฝากคำอวยพรให้แม่ด้วยบอกให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับ
ฝากขอบใจแม่ฟ้าด้วยนะอุตส่าห์เอาของมาให้แม่แม่เข้าใจนะลูกพอเราอายุมากขึ้นแล้วเดินทางไปไหนมันก็จะลำบากขนาดแม่เดินอยู่แถวเนี้ยแม่ยังเหนื่อยเลยลูก
โถแม่คะ แม่ยังสาวยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ ว่าแต่พี่ทีมล่ะคะ
พี่ชายแกน่ะเหรอเขาออกไปทำงานลูกว่าจะกลับมานู่นมืดค่ำทุกวันเลยเพราะว่ารถมันติด
กรุงเทพก็แบบนี้แหละเนาะ มายนี่โชคดีจริงๆที่ได้ไปอยู่กับพี่น็อต <laughs> งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยมายจะโชว์ฝีมือทำกับข้าวเองนะคะ นานๆทีครอบครัวเราจะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา มายจะทำให้เต็มที่เลย
ป่ะเดี๋ยวพี่ช่วยมายเอง
นี่ตะน็อตถ้าแกทำอ่ะแกต้องทำให้แม่กินได้ด้วยนะและอย่าเผ็ดนะลูกเพราะแม่แก่แล้ว
รางวัลชีวิตที่ดี ไม่ใช่เจอคนที่รวย แต่เจอครอบครัวที่จริงใจ